วันนี้ทีมงาน 4Tree ได้เดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรผู้ทำนาข้าวนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางนะครับ เดี๋ยวผมขอให้พี่เขาแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
แนะนำตัวกับท่านผู้ชม
ครับ ชื่อสุเทพทิพย์รังสีครับ
คุณสุเทพทิพย์รังสี
ครับ ครับผม
เห็น 4Tree จากที่ไหนครับ
จากใน Facebook ครับ ในเพจครับ
ใน Facebook จากในเพจ
ตอนแรกก็สงสัย ก็ศึกษามาอยู่ช่วงระยะประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อเลยครับ
เดี๋ยวขอโทษนะครับปกตินี่คือทำนาเป็นอาชีพหลักเลยเหรอครับ
ครับ อ๋อ ผมทำงานอยู่ที่นครสวรรค์ครับ
อ๋อ คือวันธรรมดาก็คือ
ครับไปทำงานกลับไปทำงานที่นครสวรรค์ครับ
ไปทำงานที่นครสวรรค์
ครับวันเสาร์
วันศุกร์ก็กลับมาอยู่บ้านกับคุณพ่อ
ศุกร์ใช่ก็มาช่วยพ่อดู
โทษครับทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อยู่ เป็นนักวิชาการเกษตรอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินทำเกี่ยวกับเรื่องให้เกษตรกรปลอดการใช้สารพิษ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นักวิชาการเกษตรตัวจริงของจริงใช้เองแล้วนะครับ เปิดเผยตัวตนแล้ว หลังจากนำโฟทีมาใช้แล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นทางกายภาพหรือทางสายตาคือเรื่องโรคของแมลงเนี่ยที่พบในนาข้าวเนี่ยมันเยอะเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงฮะ
มันแทบจะไม่มีเลยนะได้ดูแล้วนะ เพราะว่าที่อยู่ที่นาที่เขาอยู่ติดกันเนี่ยเขาเป็นไอ้
โรคมีไหมฮะ
โรคใบแห้งนะแต่ไม่ข้ามไปทุกทีมันเคยข้ามนะไม่ได้ใช้ยาตัวเนี้ยนะแต่ปีนี้ไม่มีเนี่ยรุ่นเนี้ย
สิ่งที่เราเห็นความประทับใจครั้งแรก
ครับ
เรื่องของโรคไม่มีเลยเน่าคอรวงมีไหมฮะรู้สึกที่ผ่านมาเจอกันเยอะ
มันก็มีมั่งครับมีประหละประหลาย
มี
ปะปลายนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับความเสียหาย
สำหรับปีนี้นะ ครับ
เมล็ดด่าง
เมล็ดด่างไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เมล็ดด่างนี่ปราบเซียนเลยนะ
ไม่มี
ไม่งั้นเนี่ยต้องไปซื้อไอ้ยาขวดเล็กๆ 700-800
แต่ทุกทีมันเคยเป็นเมล็ดด่างเมล็ดดำเยอะนะ
ปีนี้ไม่เป็นเลย
ปีนี้ไม่มี
โรคไม่มาละปลอดภัยเรื่องโรคไปหนึ่งอย่างแล้วข้อ2ครับ แมลงที่พบปัญหาในนาข้าวอ่ะทางแปลงเนี้ย17 ไร่อ่ะเจอปัญหาไหมครับ
ตอนที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะ
แมลงก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ไม่มี
หนอนกอ
หนอนคอที่ดูแล้วมีไหมหนอนที่นั้นนะ
ไม่มีครับ
แต่ถ้าเราว่าดูมันก็ไม่มีนะ
ข้าวเล็กอ่ะข้าวเล็กเลยง่ายๆเลยมิถุนายนช่วงนั้นอากาศแล้งเพี้ยไฟลงไหมเพี้ยไฟอ่ะตอนมิถุนาตอนนั้นอ่ะเขาลงกันเต็มไปหมดเลย
ไม่มีฮะ ตอนนั้น เขาลงจริงแต่ของเราไม่มีครับ
ไม่มีครับ
แค่มีโฟทีมาใช้เพี้ยไฟก็ไม่กล้ามาหาแล้วเหรอครับ
แต่มันอย่างนั้นมันยืดอายุเข้าให้มันสูงขึ้นนะรุ่นเนี้ย สูงอะ
ข้าวสูงกว่าเดิม
ทุกทีมันอยู่แค่นี้นะ
พันธุ์อะไรพ่อข้าวที่พ่อปลูกเรื่องนี้
49อะ
กข49
ครับ
แปลงนี้เห็นบอกว่า17ไร่ใช่
ครับ
17ไร่
ไหมครับ17ไร่นี่ในอดีตเนี่ย ผลผลิตข้าวได้เยอะไหมฮะ
ในอดีตที่เคยทำเนี่ยนะมันจะได้ประมาณ 12ไม่เกิน14เกียน ที่ได้เนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วอยู่มามันก็ถอยมาเรื่อยๆมาที่แล้วได้แค่5เกียนเองอะเพราะว่ามันฝนมันแรงตอนนั้นนะ
เดี๋ยว
แต่ว่าพอมาปีนี้นะ
อืม
มันได้ไป19เกียนกว่าร่วม20เกียนนะฮะ
ข้าวขายได้เกวียนเท่าไหร่ครับพ่อ
ขายได้ตอนนั้นมันได้แค่ 8,300 ครับ
ได้แค่ 8,300 เองครับตกลงได้เงินเพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกที่มันเคยที่เราเคยได้ก็ 90,000 แสนเศษแต่นี่มันได้มาประมาณ160,000 170,000นะ
ลงทุนตัวนี้ไปกี่ซองฮะ17 ไร่
สามซองครับ
3 ซอง
ครับ
จ่ายไป 1,500 ได้เพิ่มมาอีก 80,000 เนี่ย มันเป็นความรู้สึกแบบไหนบ้างครับผมอยากได้อารมณ์นี้จริงๆเลย
ก็ มันดีใจที่ปีนี้นะเพราะว่าเราก็ได้ใช้หนี้ใช้สินเขาบ้าง
โอ้ย
ก็เหลือเอาไว้ใช้มั่งเงินที่เราจะลงทุนต่อไปอีกเงี้ย
ต้องถามนักวิชาการครับความประทับใจส่วนตัวประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ก็ <chuckles> ประทับใจครับเพราะว่าผลผลิตได้เยอะถือว่าโอดีเลยครับโอเคเลยครับ
โอเคเลยใช่ไหมครับโรคมีไหม
โรคก็ไม่มีครับ
แมลงก็ไม่เข้า
แมลงก็ไม่กวนครับ
แถมผลผลิตก็เยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ
ครับ ลดปุ๋ยไปได้ประมาณ4-5กระสอบครับ
แล้ว
ลดปุ๋ยไป 4-5 กระสอบเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกกระสอบละ800ครับประมาณ4,000ครับ
ร่วม 4,000 เลยเนาะ
ครับ
ทั้งสองท่านจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยฝากบอกผ่านคลิปนี้ได้เลยครับ
บอกได้เลยว่า ยาชนิดนี้สารอินทรีย์นะไม่ใช่เป็นสารเคมี ถ้าใช้แล้วผลผลิตมันจะสูงแล้วข้าวเราก็จะสูงดีขึ้นมาก่อนข้าวเคยเตี้ยแต่ตอนนี้ข้าวมาสมบูรณ์เหมือนอย่างข้าวนับปีเลย
วันนี้ทีมงาน 4T ต้องขออนุญาตนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ